สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับ พามาเรียนรู้กันถึงเรื่องของการเงินเชิงพฤติกรรมหรือ Behavioral Finance กันต่อนะครับ โดยวิดีโอตอนนี้นะครับ เราจะมาศึกษากันถึงเรื่องของ Emotional Bias นะครับ ซึ่งมีหลักๆนะฮะที่พบเจอบ่อยๆอยู่ หก ตัวนะฮะ หก พฤติกรรมด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับในวิดีโอตอนนี้ อคติทางอารมณ์นะฮะหรือ Emotional Bias ตัวแรกเนี่ยคือพฤติกรรมการหลีกเลี่ยงการขาดทุนหรือ Loss Aversion นะครับอชอบหลีกเลี่ยงการขาดทุนมากกว่าการแสวงหากำไรครับ คือการกลัวขาดทุนครับ ถือขาดทุนนานๆนะฮะไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะขาย เพราะว่ากลัวจะขาดทุนนะถ้าขายก็คือการรับรู้การขาดทุนเลยนะแต่กลับทนถือติดลบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดลบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทนถือได้นาน นะครับทำให้ในพอร์ตเนี่ยมันมักจะเต็มไปด้วยหุ้นเต็มไปด้วยกองทุนที่มันขาดทุนนะฮะ อ่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วพอตัวที่กำไรเนี่ยก็จะรีบขายไปเลยฮะเพราะว่ากลัวขาดทุนนะถือหุ้นขาดทุนนานเกินไปนะครับแล้วก็ขายหุ้นที่กำไรเร็วเกินไปอันนี้คือตัวอย่างนะครับซึ่งอันนี้พบเจอได้บ่อยมากนะครับเวลาไปลงทุนเนี่ย เราจะเจอนะฮะคนที่พฤติกรรมแบบกำไรแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ถอยออกแล้วนะครับต้องรีบออกนะฮะกลัวขาดทุนแต่กับตัวที่ขาดทุนเนี่ยทนถือเห็นมันติดลบไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆเลยไม่กล้าที่จะขายเพราะกลัวจะรับรู้ขาดทุนนะฮะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมหลีกเลี่ยงการขาดทุน ถัดมาครับความมั่นใจเกินจริงหรือ Overconfidence Bias นะครับคือการมั่นใจในการลงทุนมากกว่าความรู้ของตัวเองมากมั่นใจมากกว่าประสบการณ์และทักษะที่ตัวเองมีนะครับนะฮะก็คือเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองมากเกินไปนั่นเองนะพฤติกรรมที่ออกมาก็คือก็จะแบบเทรดบ่อยนะครับเวลาที่ โพสต์ Facebook โพสต์อะไรก็จะโอ้โหเห็นแต่แบบกำไรนะฮะ นักลงทุนคนนี้เพจนี้ไม่เคยขาดทุนเลยแนะนำอะไรมันถูกไปหมดนะฮะประเมินความไม่แน่นอนแคบเกินนะฮะแทบไม่มองความเสี่ยงเลยนะครับและก็จะคาดหวังความสำเร็จมากเกินไปด้วยนะครับสำหรับคนที่มี ตัวพฤติกรรม Overconfidence Bias นะครับ ถัดมาคือ Self-Control Bias นะครับมันคือการขาดวินัยในการควบคุมตัวเองนะครับการที่ไม่มีไม่มีวินัยในการคุมตัวเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเรารู้ว่าการออมเงินมันดี นะครับแต่ก็ชอบใช้เงินมากกว่าชอบออมเงินนะฮะชอบใช้จ่ายเกินตัวนะฮะไม่สามารถอดกลั้นเพื่อเป้าหมายระยะยาวได้นะครับตัวอย่างเช่นเรามุ่งหาความสุขระยะสั้นนะครับการเก็บออมไม่พอสำหรับอนาคตพวกนี้นะครับ ซึ่งพฤติกรรมนี้เจอได้บ่อยมากนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการออมเงินการเก็บเงินมันดีแต่ก็ทำไม่ได้ ขาดวินัยนะฮะในการควบคุมตัวเองนะครับ ถัดมาคือ Endowment Bias นะครับการยึดติดกับสินทรัพย์ที่ตัวเองถือครองนะครับคือมันคือการที่มีอารมณ์ผูกพันกับทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของนะครับตัวอย่างเช่นภูมิใจในหุ้นที่เราครอบครองนะฮะมีพฤติกรรมแบบติดหุ้นชอบหุ้นที่เราถือนะครับภูมิใจในหุ้นที่เราถือที่เราครอบครองอยู่นะครับหรือว่า ภูมิใจในหุ้นของครอบครัวนะครับเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยนะครับ ให้คุณค่ากับสินทรัพย์ที่ตนเองถือมากกว่าความเป็นจริงนะครับ เวลาที่เรา ชอบหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากพิเศษนะครับเราไปประเมินมันมากกว่ามากกว่าความเป็นจริงนะครับมากกว่ามูลค่าของมันนะครับหรือการถือหุ้นที่ได้รับมรดกมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็เหมือนกับว่าเรามีความยึดติดกับสินทรัพย์ที่เราถือครองนะฮะมีอารมณ์ร่วมมีอารมณ์ผูกพันนะครับ ตัวอย่างง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ไอตัวอคติตัวยึดติดกับสินทรัพย์เนี่ยนะครับก็คือเรามักจะตีมูลค่าของของที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยแพงกว่าของของคนอื่นๆทั้งๆที่มันเหมือนเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบ้านแล้วกันนะฮะเพื่อให้เรา ใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันเรานะ บ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเรามักจะคิดว่าแพงเวลาเราจะขายเราจะตั้งราคาแพงๆกันเสมอนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านที่ขนาดเท่ากันตารางวาตารางเมตรเท่ากันอยู่ในทำเลเดียวกับเราต่อเติมตกแต่งเหมือนกับเรา เรากลับไปมองว่าถูกกว่าบ้านเรานะฮะแต่เวลาเราขายบ้านเราเนี่ยเราจะแบบโอ้ตีมูลค่าตลาดบ้านเราแพงมากนะนี่อันนี้คืออคติของการมีอารมณ์ผูกพันกับทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ ถัดมาครับคือ อคติการหลีกเลี่ยงความเสียใจหรือ Regret Aversion นะครับ มันคือการไม่กล้าตัดสินใจลงทุนเพราะกลัวว่าการตัดสินใจของเราจะนำไปสู่ทางเลือกที่มันผิดพลาดและทำมานำมาซึ่งความเจ็บปวดจากการตัดสินใจลงทุนนะครับ หลีกเลี่ยงความเสียใจจากการตัดสินใจผิดพลาดนั่นเองนะครับก็คือไม่กล้าตัดสินใจลงทุนเพราะกลัวว่ามันจะทำให้เราผิดพลาดผลที่ตามมาคือก็จะถือหุ้นขาดทุนนานเกินไป นะครับอ่าผลที่ตามมาคือชอบสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเน้นลงทุนตามคนอื่นนะฮะยกตัวอย่างเช่นอ่าวันนี้บิตคอยน์ราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะกลมๆแล้วกันนะฮะคนก็เข้าไปซื้อไปซื้อไปซื้อกันหมดเราก็กลัวว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจตรงนี้เดี๋ยวมันจะผิดพลาดอะไรเราอาจจะเข้าไปซื้อตามก็ได้ก็เกิดการลงทุนตามคนอื่น นะตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือไม่กล้าปรับพอร์ตจากของเดิมนะฮะเพราะกลัวว่ามันจะพลาดไงนะฮะบางทีเราติดหุ้น บางกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันอาจจะเรามันอาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้แต่เราไม่กล้าปรับพอร์ตเราไม่กล้าเปลี่ยนเพราะเรากลัวว่าตัดสินใจไปมันจะผิดพลาดเราหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเราหลีกเลี่ยงความเสียใจนะครับ สุดท้ายนะครับก็คืออ่า status quo นะครับก็คือการยึดติดสภาพเดิมนะครับก็คือมันคือไม่กล้าทำการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเรียกว่ามันคือพฤติกรรมเฉื่อยนะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงการลงทุนทั้งๆที่ควรจะเปลี่ยนแปลงนะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นตอนอายุสามสิบถึงประมาณสักห้าสิบเราลงทุนในหุ้นเยอะนะครับเพราะว่าเรามีระยะเวลาการลงทุนอีกนานกว่าจะเกษียณนะแต่ว่าจริงๆตอนอายุห้าสิบเนี่ยเราควรจะลดสัดส่วนหุ้นแล้วเพราะระยะเวลาเหลืออีกเพียงแค่สิบปีนะเราควรจะ ขายหุ้นลดสัดส่วนหุ้นลงแต่กลับไม่ทำนะครับก็คือการถือสินทรัพย์เดิมนะฮะแม้มันจะไม่สอดคล้องกับเป้าหมายความเสี่ยงและผลตอบแทนแล้วก็ได้นะครับแล้วการยึดติดสภาพเดิมก็คือแทบไม่เคยปรับพอร์ตอะไรเลยลงทุนมาไม่เคยปรับไม่เคยทำอะไรนะฮะมันเป็นพฤติกรรมเฉื่อยนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คืออคติทางอารมณ์หรือ Emotional Bias นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ